ค่ะ สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ นี่ป้าถ่ายให้เห็นว่าโบสถ์เพิ่นเนาะ เอ้ย ไอ้นั่น รอบๆ พระธาตุนาดูนเพิ่นจะมีคลองค่ะ คลองเป็นแนวฮั้วของเพิ่นค่ะ ตลอด นี่ ทางเข้าก็จะเป็นคลองใหญ่ค่ะ ป้าไปถ่ายให้เบิ่งความร่มรื่นของต้นไม้ก่อน นี่สนามค่ะ นี่ ความร่มรื่นของสนาม นี่ นี่ อันนี้ค่ะ ความร่มรื่น โอ้ย เย็นค่ะ เย็น อันนี้ดอกลั่นทม แต่เป็นลีลาวดีแล้ว ต้นลั่นทม เป็นลีลาวดีแล้วค่ะ นี่ นี่ ค่ะ นี่ ต้นไม้ โอ้ เป็นสระ สระน้ำซ่อยให้เย็นร่มรื่นเด้ค่ะ เพิ่นก็สิปล่อยน้ำมาออกไปนำคลองค่ะ แต่บ่มีปลาเนาะ ถ้ามีปลานี่ก็สิ โอ้ย น้ำดีล่ะค่ะ งาม เป็นตาเบิ่งหลายขึ้นกว่านี้ มีสะพานข้ามคลองเพิ่น นี่สะพานข้ามคลองค่ะ นี่ เพิ่นเฮ็ดคลอง วนเลี้ยวไป อุ้ย ลมเย็นค่ะ ลมเย็น ลมเย็นมาก ลมพัดมา โอ้ เย็นซวยๆ ค่ะ เย็นซวยๆ อันนี้ฝัก ฝักคูน เก็บเอา ให้หลวงพ่อบุญมีเพิ่นปลุกเสกให้ นี่ เป็นฝักคูนค่ะ ค่ะ อยู่ หลาย ค่ะ ก็สิมี พระพุทธรูปเนาะค่ะ พระพุทธรูป อันนี้ปางนาคปกค่ะ นี่ ตั้งอยู่ ใต้ต้นไม้ ค่ะ พระพุทธรูป ปางนาคปก โอ้ย ปากเมื่อย เข่าอ่อน เข่าอ่อน พระพุทธรูปปางนาคปกค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ มา พระพุทธรูป ค่ะ ปางหยังป้าก็บ่ฮู้ดอก นี่ พระแม่ บีบมวยผมค่ะ พระแม่บีบมวยผม อ๋อ เดี๋ยวป้าจะเขียนชื่อ อันนี้ พระแม่บีบมวยผมค่ะ อุ้ย คือมางามแท้ พระแม่บีบมวยผม โอ้ พระแม่ธรณี พระแม่ธรณี รักษาสยาม งามเนาะค่ะ งามหลาย งามหลาย พระแม่ธรณีพุทธ รักษาสยาม ค่ะ งามค่ะ งาม ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใต้ ต้นโพธิ์เลยค่ะ พระประธานค่ะ มันหอม หอมน้ำอบ หอม หอมน้ำอบหลาย หอมน้ำอบ หอม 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 ค่ะ แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมี ขอเชิญบูชาผ้าห่มพระบรม พระบรม ธาตุนาดูน ตามกำลังศรัทธา เขาเขียน เป็นตามเป็นซุ้มเป็นซุ้มอ้อย ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย งามหลาย มาถ่ายอยู่จุดนี้แฮ่งงามค่ะ พระธาตุนาดูน ลูก ถ่ายอยู่จุดนี้ งาม จุดนี้งาม แนมเห็นพร้อม อยู่ข้างหน้านะ แดดฮ้อน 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 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ